สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็บรรยากาศช่วง ค่ำๆนะครับ มาดู แม่แตงกวานะครับ หลังจากที่ผสมไปแล้วนะครับ แตงกวาเนี่ยผสมวันที่20วันที่3เดือน11นะครับ รอบกับสัตว์ครั้งแรกก็วันที่24เดือน11แล้วก็มา15เดือน12นะครับที่ผ่านมา แล้วก็ รอบที่3อีกทีก็วันที่5เดือน1ปีหน้านะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ คือแตงกวาเนี่ยหลังจากที่ผสมนะครับ รอบแรก พอครบกำหนดรอบแรกนะครับ เห็นมีเมือกไหลออกมานะครับ ก็มีเมือกแต่เมือกที่ไหลนั้นนะ ไม่เหมือนกับเมือกที่กับสัตว์นะครับ คือออกจะ ขุ่นๆนิดนึงนะครับ คือไม่ใสเหมือนช่วงตอนที่ผมผสมนะครับ ออกขุ่นๆนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ขุ่นมาก ไม่ได้ขุ่นเหมือนกับ การเป็นมดลูกอักเสบนะครับ หลังจากผ่านรอบแรกมานะครับ ผมก็ ปล่อยผ่านไปนะครับ พอรอบที่2นะครับ รอบที่2เนี่ยวันที่15เดือน12ที่ผ่านมานะครับ ก็เงียบๆนะครับ ก็ไม่มีอาการมีเมือกไหลอะไรออกมานะครับ ก็ยังปกติดีนะครับ ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวคิดว่าน่า จะตั้งท้องนะครับ น่าจะประมาณสัก 80% แล้วนะครับ ความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เพราะว่าครั้งแรกที่เขามีเมือกนะครับ รอบกับสัตว์รอบแรกนะครับ มีเมือกก็จริงนะครับ แต่คือ องค์ประกอบอื่นๆก็ ไม่เหมือนควายที่เป็นสัตว์นะครับ ก็คือจิ๋มเขาก็ไม่ได้บวมนะครับ จิ๋มก็คือปกติ แต่เพียงแต่ว่ามีเมือก ไหลออกมาก็ไม่ได้เยอะนะครับ ไหลออกมา ออกขุ่นๆนิดนึงนะครับ เห็นขุ่นๆนิดนึง เดี๋ยวก็ต้องลองดูรอดูรอบที่3นะครับ รอบที่3วันที่5เดือน1นะครับ ซึ่งก็ ใกล้ จะมาถึงแล้วแหละนะครับ ก็อีกไม่นานประมาณ2สัปดาห์ นะครับ เดี๋ยวเราดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็พอดี ถ้าครบรอบ3ก็ตรวจท้องได้เลยนะครับ ก็จะได้รู้ว่าเขาท้องหรือไม่ท้องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ อัปเดตการผสมนะครับ ของแม่แตงกวานะครับ หลังจากที่เขาแท้งลูกนะครับ แท้งลูกมา ตัวนี้ผสมเหรียญทองนะครับ เจ้าเหรียญทองไปนะครับ โอเคครับ อัปเดตยังไงจะแจ้งให้ทราบนะครับ